ครับท่านบอกว่าอย่าทำ อย่างถ้าดูเนี่ยมัน หนึ่งก็คือ ท่านห้าม
ครับ
นะครับสองก็คือ เราบอกวิธีไว้แล้วถ้าท่านรักญาติของท่าน ท่านก็เบิกให้หรือทำอุทิศให้ให้ตรงอย่างที่เราบอกเรายืนยันว่าได้ผลจริงๆ
ครับ
ถ้าท่านทำตามวิธีที่เราบอกนี้ แต่เราขอไม่พิสูจน์ทราบผลให้
ส่วน
นะครับ
ส่วนวิญญาณอาจจะลำบากหรือเดือดร้อนนั้นมาอยู่ที่ตัวเขาใช่ไหมครับครู
ก็กรรมของใครของมันก็สร้างไว้เองนะนะ
ทุกที่เขามีผู้สอน
ตอนนี้ทุกที่มีผู้สอนวิญญาณหลุดออกมา ถ้ายังอยู่เป็นสภาวะเช่นเป็นสัมภเวสีเนี่ย ผู้ รอเก็บรอสอนนี่เยอะหมดนะครับทุกที่เลยแม้แต่บ้านท่านนะจริงๆแล้วเนี่ยเพราะงั้นผู้บอกผู้สอนมีอยู่แล้ว
คือทุกที่ที่มีวิญญาณ
ใช่
เสียชีวิต
ใช่ณบัดนี้นะณปัจจุบันนี้เป็นอย่างนั้นนะครับคือเขาร่วมบุญกันเยอะแยะหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นตามท้องถนน
ทุกที่
ไม่ใช่บ้านของผู้ที่เสียชีวิตอยู่ก็มี
ทุกที่
ครับฉะนั้นจะ
นะ มีมีกลุ่มญาติธรรมชาวทิพย์ที่เขาทำอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นการสร้างบุญของเขา นะเพราะงั้น
ถ้า วิญญาณเขาอยากสบายเขาก็ต้องทำ
ใช่เขาต้องทำเองด้วยไม่ใช่ว่าจะรอแต่ญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิต
ญาติก็มีหน้าที่ช่วยนิดหน่อย
อืม
ช่วยส่งให้มันดีขึ้นเป็นกำลังใจ
อืม ก็รักมากก็ส่งให้ทุกวันที่
ครับอยากให้สบายก็ส่งทุกวัน
นะ แล้วของแม่ผมเนี่ยแม่ผมตายตั้งแต่ปีห้าสี่ผมยังไม่ได้เว้นวันเลย ผมให้แม่ผมทุกวันนะแถมเคลียร์ในเวรแม่ไปทุกวันด้วยเพราะในเวรแม่ก็ยังไม่หมดนะทั้งทั้งที่แม่ผมสบายแล้วนะ แต่ผมก็ทำอย่างเงี้ยถามว่าต่อหาแม่ทุกวันไหมเปล่าก็สบายแล้วก็ถือว่าจบไปทีนี้บางคนจะขายที่ บางคนจะให้ช่วยอย่างงู้นอย่างนี้ ผมขอบอกว่าพวกเราไม่มีฤทธิ์
ครับ
บอกเลยนะที่เราใช้มีแต่คำว่าบุญและเราก็สอนวิธีทำที่เราทำได้เนี่ยให้กับทุกคนแล้ว
ครับ
งั้นผู้ที่มาถามบางท่านเนี่ย คือยังไม่ได้อ่านเลยอะนะ
ใช่
มาถึงก็มาถามเลยซึ่งเราก็อึดอัดเพราะว่ามันผิดเป้า ถ้าจะถามอย่างเงี้ยอยากจะขอแนะนำให้ไปอีกเว็บหนึ่งซึ่งเขามีความสามารถไม่เบานะครับ
ครับ
ที่ที่เขาจะต่อเช็ควิญญาณหรืออะไรได้จะติดต่ออะไรได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าท่านลองเข้าไปที่เว็บยานทิพย์สิครับเขามีเยอะนะครับนั่นคือสายตรงพวกผมไม่ใช่ต้องขอย้ำคำนี้
ท่านจะแก้ในด้านเรื่องฤทธิ์เรื่องปัญหา ที่เกิดขึ้นทางด้าน
อืม
คุณสายอาคมท่านก็ทางด้านโน้นจะเก่งความสามารถสูง
คือ อ่าเขาคือมันเหมือนหมอคนละโลกอะนะมันก็เลยบางที คือเท่าที่ดูจากการถามแล้วเหมือนกับเราเป็นผู้วิเศษซึ่งจริงๆเราไม่ใช่ นะเราก็เลยอึดอัดก็ต้อง วางเป้าว่า ถ้าท่านจะถามเกี่ยวกับเรื่องการสร้างบุญการอุทิศบุญการเบิกบุญวิธีใช้บุญ เรายินดีแนะนำให้นะครับแต่ถ้าท่านจะมาถามเกี่ยวกับจิตวิญญาณอยู่ที่ไหน อันนี้มันมันยังไงล่ะคือเราถูกห้ามตรงนี้ไว้นะครับ
ครับมันแล้วมันก็ไม่ใช่วัตถุประสงค์ที่เราสร้างเพจขึ้นมา
อ่า
มันก็ผิดวัตถุประสงค์
คือมันคนละเป้าอ่ะ
ครับ
นะฮะก็ต้องให้ทราบตรงนี้ด้วยเพราะว่า ตอนนี้รู้สึกจะเยอะจังเลย
ครับ
ที่ที่เข้ามาในลักษณะนี้คือ มันคนละเรื่องกับที่เราแนะนำ
เพราะส่วนมากญาติธรรมของเราที่ศึกษามาพอสมควรท่านก็จะพอ
เออ
มีความเข้าใจในจุดนี้
ทีนี้
อันนี้เราก็เลยแนะนำสำหรับญาติธรรมท่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตาม
เออเออเออ จะไปดูไปอ่านที่ไหนลองลองช่วยแนะนำเขาหน่อย
ก็ ถ้าท่านอยากที่จะเข้าไปติดตามนะครับก็อยู่ในเพจประสบการณ์วิญญาณและการอุทิศบุญที่เราเผยแพร่ทางด้าน ไฟล์เสียงใน YouTube นะครับใน YouTube ก็สามารถติดตามได้โดยชื่อประสบการณ์วิญญาณและการอุทิศบุญจากคนธรรมดา โดยถ้าท่านอยากได้ไฟล์หนังสือนะครับเราก็มีเป็นไฟล์หนังสือ ถ้าท่านอยากได้ก็ติดต่อได้ที่คุณออดดี้ซึ่งเราก็จะจะนำเขาเรียกว่าอีเมลติดต่อโดยท่านสามารถเข้าไปขออีเมลได้ในอีเมลนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแจ้งไว้ในเพจ ส่วนท่านอยากได้ไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับก็จะมีญาติธรรมอีกท่านหนึ่งก็คือชื่อพี่แน็กท่านก็คือก็จะมีหนึ่งท่านที่ช่วยเผยแพร่ในไฟล์ เอ็ม พี สาม เราก็จะนำไฟล์ เอ็ม พี สาม ไปคอมเมนต์ไว้ในแต่ละไฟล์เสียง ที่เราเผยแพร่ใน YouTube นะครับถ้าท่านเข้าไปในเพจท่านก็จะเห็นมีคอมเมนต์อยู่ใต้ล่างเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม หรือว่าถ้าท่านอยากได้ทั้งหมดก็เข้าไปติดตามในเพจทั้งหมดทั้งไฟล์
อืม
เอ็ม พี สาม ทั้งไฟล์เขาเรียกอะไรไฟล์หนังสือ ก็สามารถขอได้ที่พี่ออดดี้ส่วนอยากได้ไฟล์ เอ็ม พี สาม ก็ขอได้ที่คุณแน็ก นะครับในเพจประสบการณ์วิญญาณและการอุทิศบุญ
อืมแต่ถ้าเกิดว่าต้องการเป็นหนังสือ Pocket Book นะครับ ของสำนักงานพุทธามหาเวทท่านเข้าไปที่พุทธามหาเวทเข้าไปในเน็ตนะฮะท่านจะเห็น รูปร่างของหนังสือแล้วก็ราคาแล้วก็เบอร์ติดต่อในการซื้อซึ่งบางครั้งเนี่ยเราอาจจะพบอยู่ตามร้านของพวก ซี เอส ร้านนายอินอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็มีบางท่านก็บอกเจอในร้านในอิน
อ่ามันมันมันมีเยอะแยะก็จริงแต่ว่าถ้าหาไม่เจอนะต่อตรงไปที่พุทธเวชนะครับเขามีเพราะว่านั่นคือต้นทางที่เขาทำหนังสือ Pocket Book ก็
เล่มครับเล่มแรกชื่อประสบการณ์วิญญาณและการอุทิศบุญจากคนธรรมดาและมาน้อยส่วนเล่มสองชื่อโลกทิพย์โลกวิญญาณและการอุทิศบุญ
อ่า อ่า
จากคนธรรมดาและมาน้อยเหมือนเดิม
ชอบแบบไหนท่านลองไปศึกษานะนั้นท่านที่จะถามเนี่ยท่านลองอ่านดูก่อนก็ดีนะครับเพราะว่าหลายคำถามเนี่ย ผมอธิบายและผมว่าผมเขียนละเอียดพอสมควรนะกับวิธีการต่างๆเนี่ยท่านอ่านดูก่อนบางทีท่านไม่ต้องถามอ่ะ อีกที่หนึ่งก็คือไปอ่านที่ของ ในเว็บบอร์ดของพุทธามหาเวทนะครับ เอ่อหัวข้ออะไรนะหนังสือแบบเต็มๆของคนธรรมดานะครับ Google เข้าไปประสบการณ์วิญญาณและการอุทิศบุญก็จะเจอนะ หนังสือแบบเต็มๆของคนธรรมดาก็ของพุทธเวชนะครับ ของเว็บของพุทธเวชเขา ผมตอบคำถามไว้สิบเจ็ดหน้า มาน้อยด้วยกับผมเนี่ยตอบเข้าไว้ หลายคำถามในนั้นตรงกับที่ท่านถามมาแล้วนะครับเพราะงั้น อยากให้ศึกษาซะก่อนนะคือเรายินดีตอบกับ ทุกคนที่สนใจอ่ะเราอยากตอบนะครับเพราะว่าคือเรา ปวารณาตนที่จะทำตรงด้านนี้แล้วนะฮะ เราก็ต้องยินดีสิที่จะตอบคำถามแปลว่ามีผู้สนใจ นะก็เหมือนเราสร้างบุญกันอยู่นี่แหละพวกผมก็สร้างบุญนะนะเพราะว่าสิ่งนี้มันไม่ได้เกิดรายได้กับพวกผมหรอกแต่สิ่งที่ผมได้กันก็คือบุญธรรมทานนะฮะงั้นท่านถามมาเรายินดีตอบ แต่ว่าขออยู่ในกรอบ
ครับแล้วก็ให้ท่านศึกษามาก่อน
คำว่า อืม ถ้าท่านศึกษาสักหน่อยจะดี
จนพื้นพื้นฐานมาแล้วนะครับ
ไม่งั้นมัน อธิบายเยอะมันก็จะเรียกว่าใส่ไว้ทุกด้านหมดแล้วอ่ะจนตัวเองก็นึกไม่ออกว่าจะเติมอะไรเข้าไปอีกปัจจุบันก็เลยไม่รู้จะเขียนอะไรเพราะว่ามัน
จน และปัจจุบันก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาอัดเสียงกันแล้วเหมือนกัน ถ้าเกิดเป็นเชิงคำถามที่มีความความรู้ทั่วไปก็เข้ามาถามในเพจเพื่อที่จะได้นำมาบันทึกเสียง
อืม
ถ้าท่านไม่ได้นำไม่มีคำถามมาแล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาคุยกันเรื่องอะไร
คือ คือมันก็เขาเรียกให้ทุกประตูไปแล้วให้ทุกวิธีแล้วอ่ะนะ
ครับ
จนบางครั้งเราก็นึกไม่ออกเลยจะ
มันอิ่มตัว
บอกอะไรเขาอีกแต่ถ้าถามมาในในแนวเนี้ยในแนวที่ในกรอบที่เราตอบได้เนี่ย เราก็ยินดีตอบก็ก็ไม่ได้มีความรู้มากมายอะไรหรอกก็ต้องบอกว่า ก็
จะปรึกษากัน
มีความรู้เออ
ในกลุ่มญาติธรรม
นั่นแหละนั่นแหละก็บางที เราก็ถามกันไปถามกันมาตรงนี้ใครเจออะไรมาบ้างเพราะว่าแต่ละคนมันก็ เจอเจอประสบการณ์กันมาพอสมควรนะทั้งแอดมินทั้งผมทั้งมันน้อยนะครับ ก็ต่างคนต่างเจอกันมาคนละรูปแบบเยอะแยะแต่บางอย่างก็พูดไม่ได้ นะไม่รู้จะเล่า